ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ Mr.ปากกาแดง วันนี้ก็อาจจะมากันแปลกหน้าแปลกตานิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่ได้จะมาเล่น Roblox หรือว่า Minecraft ให้ทุกคนนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับผมมาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Arena Breakout ครับผม ซึ่งไอเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจก่อนนะ มันเป็นเกมแนวยิงปืนแล้วก็ต่อสู้แล้วก็เก็บของนะครับผมโดยคุณจะต้อง เก็บของนะครับจากตามด่านแล้วก็เอามาขายในตลาดนะฮะแล้วก็ไปซื้อพวก อ๋อได้เงินมาก็ไปซื้อพวกอาวุธพวกเกราะพวกอาหารน้ำยาอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ไปต่อแล้วก็เข้าด่านไปสู้กับผู้เล่นแล้วก็เก็บของแล้วก็มาขาย วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยครับผม ซึ่งไอเกมนี้นะครับผมก็เล่นมันมาได้นานแล้วแหละ แล้วก็ถ้าใครเห็นใน TikTok ของผมเนาะผมจะ ทำคลิปเกี่ยวกับไอเกมนี้ค่อนข้างจะบ่อยนะฮะ แล้วก็กะว่าจะมาทำลง YouTube ด้วยแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ วันนี้มีเวลาก็มา อัดให้ทุกคนดูกันสักหน่อยนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะฮะผมก็เล่นจนเวลผมตันแล้วก็มีเงินอยู่ประมาณ6ล้าน8นะฮะ ซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะ ไม่ได้มาเล่นแบบธรรมดาครับ เพราะวันนี้นะครับผมจะมาลุยตัวเปล่าให้ทุกคนดูกันครับผม คือถ้าเป็นคนอื่นเล่นนะเขาก็จะใส่พวกเซตไปใช่ไหมแต่ผมจะท้าทายขีดจำกัดโดยการที่ผมจะเล่นเซตเปล่าๆไปเลยเนี่ยแหละ ใช้แค่มีดอย่างเดียวนะฮะ โอเคไม่พูดเยอะครับผมเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ผมจะเอาด่านที่ง่ายๆพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไป 30,000K หรือ 80,000K มันจะเป็นอะไรที่ยากเกินไป อันนี้อันดับแรกเลยผมก็ต้องขออภัยก่อนนะครับ ถ้าเกิดคุณภาพคลิปหรือเสียงไมค์ผมหรืออะไรอะไรพวกนี้มันจะ ทุนต่ำหรือว่ากากก็เพราะว่าผมไอ้นี่ไง ผมอัดในมือถือเนาะไม่ได้อัดบนคอมแล้วมือถือผมมันค่อนข้างที่จะกาก แล้วก็เน็ตบ้านเองผมก็กากด้วย ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนด้วยนะฮะ เอาเป็นว่า ผมจะพยายาม ทำให้มันลื่นที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ นะฮะ โอเค รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ไอ้ตรงนี้มันก็ที่เดี๋ยวผมลืมบอกไปเลย ไอเกม Arena Breakout มันมี2แบบนะครับผมคือแบบ สมจริงแล้วก็ แบบเวอร์ชั่นของมือถือสเปคกากครับผม ซึ่งถ้าเกิดมือถือใครสเปคแรงก็ไปเล่นแบบสุดสมจริงได้นะฮะ ภาพสวยมาก โอเคเรามากันแล้วครับผมทุกคน เราจะไปกันที่สถานที่แรกนะครับผมคือสถานีโทรทัศน์ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่สถานีโทรทัศน์ดิ เป็น ไอ้นี่หอคอยสื่อสาร โอเคขึ้นมาแล้ว ไหนเช็คกันรอบขอบ มีคนหรือผู้เล่นอยู่ไหม อ้าวเจอประเด็นก็ให้แล้วหนึ่งคน เออ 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 ล่วงไป มาตัวที่สอง วิ่งลงแบบดิจิตอล จะไปไหน เออ ลงไปนอนนะ นี่ของดีแล้วมั้ย เออวันดีเลยมีทั้งสายองค์บาทแล้วก็เกาะ อุ้ยปืน AKD ซะด้วย โอ้อันนี้ของกัด โอเค โอ้ย ว้าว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  เดี๋ยว เปิดเซฟก่อน ไหน อ้าวไอ้เชี่ยเนี่ย จะไปไหน มานี่ดิ เออแตกไป ไอ้ตรงนี้ผมเห็นหลังแวบๆ ไอ้หลังต้นไม้ ผมเหมือนเห็นคนแวบๆนั่น เดี๋ยว โดนอยู่ เพราะมันอยู่ระยะไกลแล้วผมไม่ค่อยยิงได้ไอ้นี่เท่าไหร่ เปิดเซฟหน่อย ได้เงิน เอาได้นี่ เก็บไว้ในเซฟก่อนแล้วกันนะ อุ้ยเดเพนคิลเลอร์อุ้ยแล้วก็ของดี ของเขียวก็ได้อยู่ ตรงนี้จะมีอีกเซฟหนึ่งนะฮะ โอเค ไงไง มา นี่ เออแตกไป ขโมยปืนมาหน่อยแล้วกัน โอ้ คนนะ คนไอ้เหี้ย ยิงไปโดนหัวไปหนึ่งที ไม่ขนามือกูหรอก อุ้ยปืนดีด้วย ว่ะลูกซองดีว่ะ อุ้ยกระปืนดีเซตผ่าตัด อุ้ยยาดีด้วย ขอบคุณ คิวตัวเองก่อนนะฮะ ปืนก็น่าจะ damage หนัก เอ้าแล้วกูจะยิงกันแบบวะเนี่ย เปิด safe ครับ มีอะไรข้างในบ้าง มีเงินแล้วก็ มีวิทยุ ทิ้งยานี่แล้วกัน ราคามันแค่1,000 เดียว พันแผลนะ มีประเด็นอีกแล้ว มานี่ดิ ของกากเกีย ของในนี้ค่อนข้างจะกากอยู่นะ ก็ ไอ้ศพนี่รู้ไปแล้วนี่ กูจะรู้ทำไมวะ ไอ้สัตว์เกมกูปิง เราไปสถานที่นี้ต่อดีกว่า โรงแรม นอร์ดิก ไอ้ตรงนี้ค่อนข้างที่จะป่าเถื่อน เพราะว่าจะมีผู้เล่นหลายคนแล้วก็ มีบอสอยู่ในนั้นด้วย มีศพทหารนอนตายอยู่ตรงนี้ ไหนก็ดูนี่ อุ้ยใช้ปืนเดียวกันซะด้วย เอ้ยผมเปลี่ยนใส่องค์บาดีกว่า นะ อ้าวพื้นที่ไม่พอ ขอกระสุนหน่อยแล้วกัน ในตัวสายองค์บะไม่มีกระสุนเลย แสดงว่ามีคนมาก่อนหน้านี้แหละ มีเสียงตีน เอาสวัสดีเพื่อน อะไรเพื่อนเฮ้ย มาดีดิ แสบนะมึงอะ แตกไปสัตว์ เออนะทุกคน ไม่มีเสียงตีนอยู่ โอเค เปิดเซฟ ในนี้มีของดีอะไรบ้าง มีเงินแล้วก็ นาฬิกา โอเค เอ้ยจริงดิ ตรงนี้มีกล่องกระสุนนี่ว่ะ มีกระสุนปืนให้กูไหม อุ้ย ลูกดำว่ะ มีลูกดำ เก็บทิ้งนี่ไปแล้วกัน ป้ายด็อกแท็ก อันนี้มีปืน ปืนอ่ะอ๋อจริงด้วยปืนกล็อก เป็นปืนกล็อก อันเนี้ยกระเป๋าเอกสารพรีเมียม มีสมุดโน้ต ราคา 2,000 ราคาไม่ค่อยดีเลย อุ้ยนี่ 2,000 เลยเหรออุ้ยนี่ 2,000 เดี๋ยวก่อน จริงเดี๋ยวทุกคนผมจำได้ว่าไอ้บอทตัวที่ผมฆ่าไปมันมีกระเป๋าอยู่นี่หว่าผมไปเอากระเป๋าแบบ เออนี่ไง เฮ้ยผมเอาปืนนี่ไปด้วยดีกว่า เวกเตอร์ ขโมย ลักลอบขโมยปืน ในนี้ อะไรไหม มีเชือก มีสกอตเทป ไอ้พวกกล่องอันนี้ผมต้องใช้มีดตัดนะครับ เพราะว่ามันมีโซ่ล็อกอยู่ ไอ้นี่ราคา1,100เก็บมาก่อน มี.45มีแต่.45เท่านั้นเลย ไม่คิดจะมีแบบพวกกระสุน AKM ให้ผมเนี่ย AKM ผมไม่มีเหลือกระสุนแล้วนะ อุ้ย ของม่วง ผมทิ้งของเขียวไปแล้วกัน ได้มา100,000อันนี้อ๋อปืนกะ เอ้ย มีกระสุนลูกซอง โอ้ย เดี๋ยว คน อ๋อไม่ใช่คนบอท จะไปไหน แตกไปสัตว์ อุ้ยมีระเบิดแก๊ส โอ้ย โอ้เดี๋ยว มีคนเดี๋ยว รอดักดีกว่า อะไรไอ้หนุ่ม แม่ไอ้เชี่ยนี่แม่ง ชอบเล่นกันอย่างนี้ ผมเก็บทิ้งกระสุนนี้ไปดีกว่า กระสุนกาก นี่แมกกาซีน M1911 เออจริงดิไอเช่นี้แม่งมีเกาะนี่หว่าขอเกาะหน่อยแล้วกัน ได้ ผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเอาถอนกำลังเลยแล้วกัน โอเคไป รอดละ ตรงนี้ต้องรอมันสักประมาณ10วินะฮะ เดี๋ยวสำรวจตัวก่อน ไม่มีผู้เล่นคนไหนนะ โอเค สมบูรณ์แบบ ไหนดู สกอร์หน่อยสิ เกียร์ลังอัพ โอเค อันดับแรกเลยเราจะไอ้นี่ก่อนเอาของมาเก็บ โหแม่ง มีแต่ปืนลกๆทั้งนั้น เออจริงดิผมว่าผมขาย AKM ทิ้งดีกว่ามันไม่มีกระสุนแล้ว ขายไปนะฮะแล้วก็เอาปืนเวกเตอร์มาแทนแล้วกัน นี่ก็ขายไปนะฮะ ขายของที่เราเก็บมาได้จาก ตาที่แล้วนะฮะ นี่ผมได้ของม่วงมาด้วย นี่ขาย วางขายตลาด ขายนี่นาฬิกา อันนี้ก็ขายด้วย โอเคส่วน ระเบิดแก๊สอันนี้ก็เก็บไว้ เงิน เอาใส่ แล้วก็ไม่มีพื้นที่สัก โอเค ส่วนลูกดำผมเก็บไว้ไหนดี ก่อน ผมไม่เหลือพื้นที่แล้วอะ มีพื้นที่เหลือไหมวะ แม่งกูเอา เอาน้ำผลไม้ไปแทนก่อนแล้วกัน เราเก็บกระสุนไปนะฮะ ก็ จะมี ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค เซตไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ก็พอใช้งานได้นะฮะ นี่ไง รับบัตรอะไรสักอย่างหนึ่งได้ โอเค ก็ skin ก็จะ ตัวละครผมก็จะประมาณนี้นะ ไปเก็บของมา โอเคนะฮะ เอ๊ะนี่กล่องจดหมาย นี่ได้ใบ โอเค สำหรับวันนี้นะฮะ ผมก็ ขอ จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้มาเล่น Arena Breakout แล้วก็ มาเล่นโชว์คนดูสัก ตาหนึ่งแล้วกันเนาะ ซึ่งใครสนใจเกมนี้นะฮะ ก็สามารถไปโหลดได้นะครับผม Arena Breakout มีทั้งแบบสมจริงแล้วก็ แบบของมือถือสเปคต่ำนะครับผม ก็ ใครสนใจก็ไปโหลดได้นะครับผมที่ Play Store นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เกิดใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ